สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะมาวิเคราะห์กราฟดัชนีนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันที่ DEC 0 นะคะใน Time Frame Day นะคะ เพราะว่าใน Time Frame Week กับ Month เนี่ยเป็นขาขึ้นอยู่แล้วนะคะ และในส่วนของ Time Frame Day เดี๋ยวเราจะมาอ่านแท่งเทียนกัน เมื่อวานนะคะ แท่งเทียนของ Time Frame Day เนี่ยก็ปิดเป็นแท่งเทียนสีเขียวนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยอิทธิพลของเทรนใน Time Frame Day เขาก็เป็นขาขึ้นแบบสวยมากๆเลยนะคะ ถ้ามองแค่ชุดนี้เนาะ แล้ววันนี้เนี่ยเราน่าจะหาเทรดจุดเข้าก็คือน่าจะเป็นหน้า buy นะคะ เพราะว่าถ้ามองจากใน Time Frame H4 เนี่ยก็เป็นขาขึ้นนะคะ และ Time Frame H1 เป็นขาขึ้นเช่นกัน แต่ว่าเดี๋ยวแอดจะพาตีแนวว่าจุดไหนที่เราเอาไว้เทรด scalping นะคะ ทีนี้ Time Frame Day เขาเป็นขาขึ้นก็จริง แต่ว่าราคาเนี่ยก็วิ่งมาถึงแนวต้านที่มันมีนัยสำคัญเนาะ แนวตรงนี้ที่เขาเกิดการ reject อยู่นานเลยนะคะ จนกว่าเขาจะ break out ก็ใช้เวลาในการ break out ตรงนี้ก็เราจะเห็นได้ว่าแนวตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นแนวต้านเช่นกันนะคะ แต่ว่าแนวต้านเนี่ยไม่ได้แปลว่าเฮ้ยเราจะต้องกด sell เลยไหม ถ้าอิทธิพลของเทรนเนี่ยมันเป็นขาขึ้นบางทีเนี่ยต่อให้เป็นแนวต้านที่เหนียวจะจัดเลยมันอาจจะเอาไม่อยู่ แต่ว่าเราก็ต้องตีแนวที่เป็นแนวแข็งๆเอาไว้เพื่อเฝ้าระวังว่าราคาเนี่ยวิ่งไปถึงจุดไหนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะตีแนวต้านทิ้งไว้แล้วกัน เผื่อว่าวันศุกร์เนี่ยเขาวิ่งไปจ่อแนวต้านแล้วก็อาจจะหาจุดเด้ง sell ในช่วงตลาดอเมริกา แต่มุมมองหน้าเทรดวันนี้เนี่ยเทรนเขาเป็นเทรนขาขึ้นกันหมดเลยก็เลยมีมุมมองว่าหน้าเทรด buy ก็ยังได้เปรียบอยู่นะคะ ในส่วนของ Time Frame Day เนี่ยก็เป็นขาขึ้น เมื่อวานเนี่ยก็มีการตีแนวของ Time Frame H1 มาเนาะหาจุดเข้า buy แล้วราคาก็วิ่งไปตามอิทธิพลของเทรนนะคะ แผนวันนี้นะคะ อันนี้เป็นแนวต้านเนาะตีดักไว้ก่อนเพราะว่ากว่าเขาจะใช้เวลาวิ่งไปถึงก็น่าจะประมาณ500 กว่า 533 ก็คือประมาณ 5,000 กว่าจุด ก็ถ้าตลาดลอนดอนเนี่ยก็จะดึงไปไม่ถึง แต่ถ้าตลาดอเมริกาไม่แน่นะคะอ่ะทีนี้ Time Frame H1 เนี่ยแผนวันนี้เนี่ยแอดมีมุมมองว่าเขาจะต้องลงมาเก็บตรงนี้บริเวณจุดรองรับราคาที่เกิดการ reject เอาไว้อยู่นานเลย แล้วเขาก็มีการเบรกแท่งนี้ขึ้นไป เดี๋ยวรอจังหวะขาย่อใน Time Frame H1 แล้วก็หาจังหวะ buy ขึ้นไปเก็บที่แนวต้านของ Time Frame Day นะคะ แนวต้านที่ตีไว้ตรงนี้เนี่ยก็เป็นการตีชิดเนื้อชิดไส้ก็คือถ้าราคาลงมา ถ้าราคาวิ่งขึ้นไป reject ที่ไส้เทียนก่อนนะคะ ก็ดูก่อนว่าถ้าไม่ผ่านแนวก็พิจารณาเก็บทำกำไร แต่เมื่อไหร่ที่ราคาวิ่งขึ้นไปหาแนวต้าน แล้วปรากฏว่าอิทธิพลของเทรนใน Time Frame H1 นะคะ เพราะว่าเขาเป็นเทรนขาขึ้นกันหมด ถ้าเกิดมันไม่เกิดการเสียเทรนบางทีเนี่ยเราไปสวนมันอาจจะเด้งน้อยนะคะ ถ้าราคาเนี่ยวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วปรากฏว่าไปเสียเทรนใน Time Frame H1 ตรงนี้ แล้วเกิดการ reject หรือทำแท่งติดแนว หรือมี price action แล้วไม่ผ่านแนว อันเนี้ยเราอาจจะพิจารณาเทรดสวนลงมาได้ เพราะว่าใน Time Frame ใหญ่ต้องบอกก่อนว่ามัน week day H4 H1 ตัวเนี้ยเขาเป็นขาขึ้นกันหมด บางทีเนี่ยการที่เขาเป็นขาขึ้น เราอาจจะไม่จำเป็นต้องเทรด sell ก็ได้ เพราะว่าบางทีราคาที่มันวิ่งขึ้นไปเนี่ยมันก็จะสร้างแนวรับเรื่อยๆ เวลาเรากด sell ลงมา มันก็อาจจะเกิดการเด้งน้อย แต่จะ sell ก็ต่อเมื่อถ้า H4 กับ H1 เขาเกิดการเสียเทรน ในแนวต้านในบริเวณเดียวกันก็พิจารณาเล่นได้เช่นกันนะคะ ทุกคนก็ลองประยุกต์ใช้ดู แต่ถ้าเกิดว่าเทรนใน time frame ทุก time frame เนี่ยมันมองไปในทิศทางเดียวกันนะก็จะ bias หน้าเทรดหน้าเดียว เพราะว่ามันจะมองง่ายกว่านะคะ แผน DE 40 นะคะแอดมองว่าแนวรับราคาที่ 22011.1 ถึง 22967.9 เดี๋ยวรอหาจังหวะเข้า buy นะคะ ในส่วนของ US30 US30 เนี่ยก็ตอนนี้เป็นเทรนขาขึ้นนะคะ ถ้ามองแค่ H1 นะ แต่ว่าเราจะมาไล่กราฟกันใน Time Frame Month กันใหม่นะคะ Time Frame Month ของ US30 เนี่ย อิทธิพลของเทรนก็ยังเป็นขาขึ้นเหมือนเดิม ราคาเนี่ยก็อย่างที่แอดบอกไปในคลิปอื่นๆเนาะตรงนี้เนาะแอดก็จะชอบวิเคราะห์ในภาพใหญ่ลงมาภาพเล็กทุกครั้งเลยนะคะ เราจะได้เห็นมิติโครงสร้างราคาว่าภาพใหญ่เขาทำอะไรอยู่นะ อิทธิพลของเทรนใน Time Frame Month เนี่ยของ US30 เป็นขาขึ้น ตรงนี้ก็เป็นจังหวะที่เขาลงมาแตะแนวรับสำคัญแล้วก็ดีดกลับขึ้นไป ในส่วนของ Time Frame Week ก็ตอนนี้ก็ถ้ามองโครงสร้างแค่ตรงนี้ Time Frame Week เนี่ยยังไม่ใช่ขาขึ้นนะคะ ภาพ Time Frame Week เนี่ยทำเงื่อนไข 2 สวิงตีลงได้ก็ยังเป็นขาลงอยู่ แต่ว่าลงมารับราคาจากภาพของ Time Frame Month ทีนี้ราคาเนี่ยก็มีการเปิดเขียวแท่งนี้แล้วก็มีเขียวใหญ่แดงเช็ค ตอนนี้เขาเกิดการย่อของ Time Frame Month เดี๋ยววิ่งขึ้นไป ราคาเนี่ยก็กำลังวิ่งเข้าสู่แนวต้านของ Time Frame Week แล้วทีนี้แนวต้านของ Time Frame Week ก็ค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยนะคะ วันศุกร์เนี่ยก็มีโอกาสที่จะวิ่งมาถึงเช่นกัน แล้วก็ตีดักไว้ก่อน ถ้าเกิดว่าเราวัดระยะของการเล่นระหว่างแนวรับกับแนวต้านมันห่างกัน อย่างเช่น ถ้าเรามองว่าโครงสร้างใน Time Frame Day นะกำลังจะเป็นขาขึ้น หรือเรากำลังจะเทรดใน Time Frame H4 H1 แล้วปรากฏว่ามันเป็นเทรนขาขึ้น เราก็อย่าลืมเช็คแนวต้านด้วยนะคะว่าไอ้จุดที่ราคาวิ่งไปถึงเนี่ยมันใกล้กับแนวต้านที่มีนัยสำคัญไหม บางทีเรา buy ขึ้นไปมันอาจจะเกิดการเด้งน้อย เพราะฉะนั้นการไล่โครงสร้างราคาตั้งแต่ภาพใหญ่ลงมาภาพเล็ก จะทำให้เราเห็นว่าตอนนี้ราคาณปัจจุบันใกล้กับแนวรับแนวต้านหรือเปล่านะคะ มาดูใน Time Frame Day ค่ะ Time Frame Day จะเห็นได้ว่าเขาก็มีการยกฐานขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ราคาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้า แต่ถ้าเกิดว่ามองชุด Time Frame Day เวิร์กตรงนี้เนี่ยเขาก็เป็นขาลงอยู่นะ จะเป็นขาขึ้นก็ต่อเมื่อราคานะมีการเบรกแนวต้านชุดนี้เบรกขึ้นไปแล้วเกิดการย่อกลับลงมาใหม่ อันนี้เนี่ยจะมองว่าเป็นแนวเทรนขาขึ้นที่สวยมากๆ เขาต้องชนะ 40804.2 ก่อน แต่ราคาเนี่ยก็กำลังจะวิ่งเข้าหาแนวต้านนี้แล้วแหละ ถ้าวันศุกร์เนี่ยมีการเบรกขึ้นไปยืนวันจันทร์แสดงว่า US30 เนี่ยน่าเทรด buy ก็เราจะรอหาจุดเข้าทำกำไรนะคะ แต่ว่า อย่างที่บอกว่าแอดเป็นสาย scalping เนาะก็จะคิดวันต่อวันแผนต่อแผนบางทีเนี่ยราคาวิ่งขึ้นไปเสร็จปุ๊บกด buy ขึ้นไปเสร็จปุ๊บก็ปล่อยให้ราคาวิ่งแล้วเขาจะเป็นขาลงภายใน 1 วันได้ไหมได้นะคะ บางทีเนี่ยแท่งเทียนมันไปถึง แนวสำคัญบางทีมันก็กลับกลายเป็นแบบว่ามีแรงขายเป็นขาลงได้เลย ทีนี้เวลาเทรดเสร็จก็จะลบออกก่อน เวลาจะมาเทรดใหม่ก็ค่อยมาดูว่าแนวนั้นๆเนี่ยเขาได้เปลี่ยนแปลงไปไหมโครงสร้างราคาหรือแท่งเทียน price action เปลี่ยนหรือเปล่าก็มาตีแนวใหม่นะคะ ทีนี้ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวแอดจะตีแนวให้ทั้งตลาดเมกาและก็ตลาดลอนดอนนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าต้องพาดูโครงสร้างก่อนเราจะได้รู้ว่าบางทีเนี่ยราคาติดอยู่แนวรับนะ แต่ตลาดเมกาเนี่ยก็จะทุบลงมาก็ได้นะคะ ย่อลงมาแล้วก็ค่อยดึงกลับไปใหม่ประมาณนี้นะคะอ่ะ time frame day เนี่ยถ้ามองโครงสร้างอ่ะยังเป็นขาลงนะ แล้วก็แนวต้านตรงนี้ก็ยังเบรกไม่ได้ แนวต้านตรงนี้เนี่ยเหนียวมากๆเลย ขนาดเมื่อวานเนี่ยพยายามที่จะเบรก1 2 แท่งแล้วนะ 2 วันแล้วยังเบรกไม่ได้ แล้วเรามารอลุ้นกันว่าถ้าวันศุกร์เบรกไปได้ตรงนี้ก็จะสวยเช่นกัน แต่ถ้าเบรกไม่ได้ล่ะ sell ได้ไหม เราต้องไปดูก่อนว่า อิทธิพลใน time frame H4 กับ H1 เนี่ยเขาทำราคาเกิดการเสียเทรนหรือเปล่า แต่ทีเนี้ยถ้าเขาไม่เกิดการเสียเทรนหรือพากันเบรกขึ้น เราก็อาจจะหาจังหวะทำกำไร scalping ย่อ buy ขึ้นไป เดี๋ยวมาดูใน time frame H4 นะคะ อิทธิพลของ time frame H4 เนี่ยหากมองโครงสร้างกว้างๆใหญ่ๆเลยตั้งแต่สวิงข้างบนลงมาเลยนะคะ swing high swing low high low ตรงนี้เนี่ยเขาก็ยังเป็นขาลงนะคะ เพราะว่าใน time frame day ยังเป็นขาลงแน่นอนว่าถ้าเรามองว่าโครงสร้างใหญ่เนี่ยมันจะเป็นขาขึ้นก็ต่อเมื่อเราต้องเห็นว่าเขาเบรกชุดหัวนี้แล้วย่อกลับลงมาอยู่ที่เดิม อันนี้แอดถึงจะมองว่า H4 เป็นขาขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดมองแค่ชุดนี้มันมีการเด้ง rebound กลับไปก็แรงพอสมควร แล้วราคาก็แอบมาเนียนๆเจาะที่แนวต้านตรงนี้ แนวต้านตรงนี้เนี่ยบางทีเนี่ยเราเห็นว่าเป็นแนวต้านนะบางครั้งถ้าเกิดว่าเทรนมันยกฐานขึ้นมาเนาะ แล้ว time frame day เนี่ยก็มีแรงซื้อค่อยๆแอบซื้อขึ้นมาบางทีอาจจะไม่ได้กด sell ก็ได้ ก็รอแค่เล่นจังหวะ breakout ในบางชุดเนี่ยอาจจะต้องรอจังหวะให้ราคา breakout ก่อน ถึงจะหาจังหวะ retest ย่อ buy ตามทีหลังก็คือ ให้แท่งเทียนเขาเกิดพฤติกรรมราคาที่บ่งบอกว่าเอาชนะแนวนั้นๆได้ หรือมีแรงซื้อหรือแรงขายชัดเจนนะบริเวณที่เรากำลังตีแนวที่จะรอเล่น ในบางจุดแนวต้านที่ตีไว้ไม่จำเป็นต้องเทรด sell เพราะว่าถ้าเราไล่ดูแล้วว่ามันแอบยกฐานมา อย่างที่บอกว่าถ้าเรา sell บางทีมันอาจจะเด้งน้อย ทีนี้เดี๋ยวจะสรุปให้ว่า US30 เนี่ยควรทำอะไรในวันนี้นะคะ US30 เนาะจากที่ไล่กราฟมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า time frame day เนาะยังไม่ใช่ขาขึ้น ส่วน H4 ก็ยังไม่ใช่ขาขึ้น แอดมองว่ามันเป็นการเด้ง rebound แต่ถ้าเกิดให้อีกนัยยะหนึ่งนะ ถ้าเรามองแค่ชุดนี้ล่ะ ขาย่อชุดนี้ล่ะเวิ้งตรงนี้สวิงโครงสร้างตรงนี้มองเป็นขาขึ้นได้ไหม ได้ แต่กรณีที่จะให้ไม่สับสนกับ multiple time frame นะคะ เราก็ต้องดูว่า checklist เรากำลังเทรดอยู่ใน time frame ไหน เพราะมันสำคัญมาก ๆ อย่างเช่น ถ้าเรามองว่าเทรดใน time frame H4 นะ ชุดนี้ที่มองเป็นขาขึ้น เราก็ต้องมาวัดระยะก่อนว่า แนวรับที่ราคาวิ่งลงมาถึง แล้วราคาจะมีโอกาสวิ่งถึงไปหาแนวต้านเนี่ย กี่จุดกี่ pip มันจะคุ้มค่า 1 ต่อ 2 หรือไม่ เพราะฉะนั้น การที่เราจะเทรดในแต่ละ time frame ก็ต้องดูความคุ้มค่าของโซนนั้นๆด้วยนะคะ ว่าราคาวิ่งขึ้นไปหรือวิ่งลงมาคุ้มค่าต่อการเก็บไหม เพราะถ้าใครเป็นสาย breakout เนี่ยกว่าจะได้ราคาที่สวย ก็จะต้องรอการเบรกรอ price action รอหลายๆอย่างเลย แต่ถ้าใครเป็นสายที่บอกว่าปลายไส้นะราคาแตะแนวรับปุ๊บกด buy เลย อันนั้นก็จะได้ราคาที่สวยก็ต้องเอาอินดี้ตัวอื่นนะคะ มาประยุกต์ใช้ดูแอดเป็นสาย breakout นะคะ ก็ต้องรอให้แท่งเทียนมันเกิด price action ก่อน มันเกิดการเบรกก่อนนะคะ หรือมันเกิดการยกฐานในโครงสร้างภาพเล็กเนี่ยถึงจะพิจารณาเข้าแอดจะให้ความสำคัญในการเช็คแนวที่จะไปถึงด้วย อย่างเช่นรอ buy ตรงนี้แล้วแนวต้านหลักกี่ pip ถ้าเกิดระยะมันวิ่งห่างกันประมาณสักหมื่นกว่าจุดอย่างเงี้ยโอเค ก็รับได้เราก็เก็บประมาณสักอาจจะ100 pip หรือ1,000จุดก็ที่เหลือปล่อยให้ราคาวิ่งเล่นไป ให้ระยะเผื่อเหลือเผื่อขาดด้วยนะคะ มาดู time frame H4 เดี๋ยวแอดจะตีแนวให้ใน time frame H4 นะคะว่ามุมมองหน้าเทรดวันนี้เดี๋ยวแอดจะให้ไว้2แนวแล้วกัน เพราะว่า เผื่อในช่วงตลาดอเมริกาแล้วก็ช่วงตลาดลอนดอนเลยเนาะตลาดลอนดอนวันนี้ถ้าเกิดว่าใครเทรด US30 นะคะ หน้าเทรดวันนี้ก็แอดมีมุมมองว่าให้ราคาเนี่ยย่อลงมาแค่ชุดนี้ก็พอ เพราะราคาเนี่ยเกิดการเบรกขึ้นไปนิดนึง แต่ว่าที่เหลือรอหยอกๆก่อน หรือรอให้ time frame H1 เนี่ยเกิดการมีแท่งซื้อ หรือ demand ชัดเจนตรงนี้จะเป็นแนวรับที่มันสวยมากๆ เพราะว่าราคาของ time frame H1 เนี่ยมีการยกฐานขึ้นไปเห็นไหมคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้า แล้วก็มาปิด gap แล้วก็มีการยกขึ้นไป มีแรงซื้อประมาณสัก 1 2 3 แท่ง แล้วก็ตอนนี้เกิดการ doji ที่บ่งบอกว่าขึ้นหรือลงก็ได้ เดี๋ยวรอตลาดลอนดอนบอกให้ตลาดลอนดอนเขาเกิดการสะบัดเคลียร์ของก่อน ถ้าเกิดว่าตรงนี้เกิดการ reject แล้วก็หาจังหวะเข้า buy ทีนี้ถ้าเกิดว่า buy ขึ้นไปแล้วตลาดอเมริกาล่ะ ถ้ามารับของต่อล่ะ จะ buy ต่อได้ไหม ถ้าเกิดว่าช่วงตลาดลอนดอนเขาสร้างแรงซื้อเอาไว้ หรือว่าช่วง pre market บอกว่ามีแรงซื้อนะ คือถ้าเกิดว่าเขาทำราคาไว้ให้เราชัดเจน แนวเดิมก็ยังเล่นได้อยู่ แต่อย่างที่บอกว่าถ้าราคาวิ่งขึ้นไปแล้วชนะตรงนี้ได้ก็จะเป็นอะไรที่โอ้โหสวย ทีนี้พอมันชนะได้เสร็จปุ๊บไอแนวที่ตีเนี่ยมันจะไม่ลงมาแล้ว เพราะแรงซื้อเนี่ยมันดันขึ้นไป มันดันชนะแนวต้านได้ แนวที่ตีเป็นแนวต้านอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าโครงสร้างราคา มันผลักดันไปในทิศทางเดียวกันบางโซนไม่จำเป็นต้องกด sell เพราะบางทีมันเด้งน้อย ถ้าเขาเบรกเขียวใหญ่แบบนี้นะคะ อาจจะให้ time frame H1 break ขึ้นไปเลยก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด buy เช่นกัน เพราะว่าเราเล่นจังหวะตอนที่เราเล่นจังหวะล่างเนาะมันคือการ break retest แต่ถ้าเกิดว่าเล่นจังหวะ 2 คือการเล่น breakout ส่วนแนวต้านล่ะ ถ้าแนวต้านที่มีนัยสำคัญก็แนวนี้เลย จุดหมุนราคาที่ส่งมาทำ low ต่ำสุดตรงนี้เป็นแนว false break เนาะที่เขาเคยพยายามผลักดันขึ้น สุดท้ายตบกลับลงมาตรงนี้ จนมาถึง low ที่ต่ำสุดแล้วก็พยายามวิ่งขึ้นไป แต่ตอนนี้ยังวิ่งไม่ถึง เมื่อไหร่ที่เขาวิ่งไปถึงแนวตรงนี้นะคะที่ 42169.6 ก็ให้เราเฝ้าระวังเอาไว้ว่า ถ้าเกิดการ reject ไม่ผ่านแนว หรือ มีสัญญาณให้เราเข้า sell ก็พิจารณาหาจุดเด้ง sell ตรงนี้ได้ แต่ว่าถ้ายกฐานขนาดนี้เราต้องเขียน checklist ไว้ว่า checklist ของเราคือการเทรดสวนเทรนนะคะ เราจะได้รู้ว่าการเทรดสวนเทรนเราจะลดหลอตลงมา ถ้าเกิดว่าเทรดตามเทรนโครงสร้างราคาที่มองชัดเจนก็อาจจะใส่หลอตเท่าเดิมนะคะ บางโซนเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าทุกโซนหรือบางโซนที่เห็นว่าความคุ้มค่ามันไม่ค่อยโอเคเลยอาจจะสวนลงมาแต่ว่าโซนมันสวยนะ แต่ว่ามันสวนเทรนนะจะลดหลอดลง แต่ถ้าโซนไหนที่เรามองชัดเจนมองง่ายๆ มองด้วยตาเปล่าเห็นเลยว่าเฮ้ยมันเป็นทิศทางเดียวกันแท่งเทียนทุก time frame มันวิ่งแบบสวยมาก มี price action ที่สวยบริเวณตรงจุดรองรับราคาก็จะใส่หลอตเท่ากันนะคะอ่ะแถมให้อีกโซนหนึ่งเลยนะคะ ก็ US30 ตรงนี้เดี๋ยวเอาไว้ดูว่าราคาถ้าไม่ผ่านแนวเนาะอาจจะพิจารณาเด้ง sell ลงมา ก็ถ้าเล่นตลาดอเมริกาก็จะมองง่ายหน่อย ถ้าเกิดว่าตลาดอเมริกาก็จะมีการผันผวนแรง เวลามันมีแท่งเทียนกลับตัวหรือปิดแดงปิดเขียว มันจะกระพริบแรงมากทำให้เราเห็นว่าอ๋อตรงนี้ควรทำอะไร ในส่วนของ 2 โซนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าช่วงแก๊งตลาดลอนดอนก็จะ buy ขึ้นไป แต่ทีนี้ตลาดลอนดอนบอกว่าดึงขึ้นไปเลย ปิดเขียว ตรงนี้จะเป็นแนวรับทันทีทุกคนก็รอดู การที่ราคาสามารถที่จะเบรกชนะขึ้นไปได้ในแต่ละชุดเนี่ยขึ้นย่อเนี่ย อันนี้สวย เวลามันย่อมันก็จะย่อไม่ถึงแนวรับแล้ว การที่เราจะรู้ว่าย่อไม่ถึงแนวรับ เดี๋ยว time frame M30 ลงมาจะบอกเราเองว่า ตรงไหนควรหาจุดเข้าทำกำไรนะคะ ก็เดี๋ยวรอประมาณอย่างนี้นะคะ แอดมองว่า US30 ก็เป็นโครงสร้างที่สวย แต่เผื่อเหลือเผื่อขาดนะ อยู่ๆก็จะมีแรงขายอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีๆ บอกว่าลงดีกว่าอ่ะอันนี้ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยแรงซื้อเนี่ยเขาผลักดันราคายกฐานอยู่ แต่ถ้าเขาเกิดมีแรงขายเราก็ค่อยมาดูกันว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันมีแรงขายเพราะอะไรเราก็ค่อยไปหากราฟหรือหาจุดเข้าใน time frame ใหญ่ดูว่าเอ๊ะราคาที่มันติดแนวต้านเนี่ยทำไมมันมีแรงขายตรงนี้หน้ามันมี supply ตรงไหนหรือเปล่า ถ้าเกิดมีแรงขายแอดก็มองว่าอย่างที่บอกว่า โครงสร้างใน time frame week กับ day ยังไม่ใช่ขาขึ้น ถ้าเขาจะลงก็ไม่แปลก แต่เมื่อไหร่ที่เขาลงเป็นรูปแบบ chart pattern หรือลงแบบกลืนกินเลยก็อาจจะกลับหน้าเล่นเป็นเด้ง sell เพียงแต่ว่าต้องไล่กราฟไปดูว่าเขาติดแนวอะไรนะคะ แต่ถ้าเขายกฐานขึ้นไปเรื่อยๆเลย ขึ้นแบบสวยๆให้เราเห็นอย่างชัดเจนเลยให้เราเห็นว่าอ๋อทำกำไรกันแบบง่ายๆเลยนะ ก็ buy ตามขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะไปถึงแนวนี้นะคะ US30 แนทมีมุมมองไว้ประมาณนี้นะคะ ก็ให้ไว้ 3 แนว ในส่วนของ NASDAQ 100 นะคะ NASDAQ 100 เนี่ย เมื่อวานแนทก็มีการ buy ขึ้นมานะคะ ก็เก็บไปแค่ 2 RR ก็พอนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นอะไรที่เข้าเทรดแล้วก็จะตั้ง stop loss เลยนะคะ เอ้ย ตั้งขออภัย ตั้ง TP เลย ปกติเนี่ยก็จะไม่ค่อยตั้ง TP ก็จะเอาเส้นแจ้งเตือนมาตั้งไว้ว่า TP เนี่ยอยู่ประมาณ 2 RR นะ อยู่ตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวฉันจะไปเก็บ 3 4 แต่เทรดเดี๋ยวนี้เนี่ยก็ เอา 2 RR มันก็ปลอดภัยกว่าเนาะรู้สึกว่าโอเคกว่านะคะอ่ะเมื่อวานเนี่ยแอดก็มีการเข้าเทรดในชุดนี้มา ถ้าใครตาม Facebook ของแอดก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้เนาะเป็นจุด buy ก็ภายใน 8 นาทีเลยแอดรอจังหวะตลาดเปิดเนาะถามว่าก่อนตลาดเปิดเนี่ยเล่นได้ไหมได้นะคะ เคยเล่นแต่ว่าไม่ค่อยทำบ่อย เพราะเคยเข้าไปก่อน แล้วปรากฏว่าราคาเนี่ยก็เกิดการกระชากมาที่แนวเดิมบางที อาจจะกระชากไปโดน stop loss แล้วดันราคาขึ้นใหม่ก็เลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วถ้าเกิดว่าตีแนวนั้นไว้ถ้าเขาจะไปก่อนก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเขาไปแล้วแล้วกลับมา retest เป็นของแอดทันทีนะคะ ก็ช่วงตลาดเปิดก็ทุกคนก็ลองดู โครงสร้างมันต้องสวยจริงๆค่ะถึงจะหาจุดเข้าทำกำไรในช่วงตลาดเปิด จังหวะมันได้พอดี คือ checklist มันมาพอดีแล้วมันเกิดการ breakout สร้างกรอบราคาที่ชัดเจนนะก็เลยต้องเล่นจังหวะนั้น แต่ว่าก็เปิดตลาด2ทุ่มครึ่งมาไม่ใช่กด buy เลยนะคะ หรือว่าไม่ใช่กด sell เลย ต้องรอก่อนว่าอิทธิพลของเทรนหรือแท่งเทียนเกิดการกลับตัวไปในทิศทางเดียวกันไหมถึงจะเล่น เพราะว่าเขาเนี่ยไม่บางทีเนี่ย US30 US 100เนี่ยบางทีมันก็สะบัดหลอกก่อนอาจจะหยอกหยอกเนาะอาจจะแบบหยอกหยอกจิ้มลงไปก่อนแล้วผลักดันราคาขึ้นใหม่ เพราะฉะนั้นก็ต้องเล็งดีๆนะคะ ว่าถ้าใครจะเล่นช่วงตลาดเปิด ช่วงที่กราฟเป็นเทรนที่สวยมากๆเลยก็ประมาณสัก3ทุ่มขึ้นไป คือโครงสร้างมันสวยชัดเจนแล้วแต่ว่าเราก็ต้องตีแนวใหม่อยู่ดี เพราะบางทีเนี่ยราคาเนี่ยมารับของในช่วงตลาดเปิด แล้วก็ผลักดันราคาขึ้นไปซะสูงเลยบางทีเราไปเห็นว่าโหถ้าเราจะมา buy ตรงแนวต้านนี่จะไหวหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็ การเทรด ดัชนีเนาะให้เล็งไว้ประมาณสักช่วงทุ่มหนึ่ง2ทุ่ม3ทุ่มโดยประมาณ ก็อ่านโครงสร้างราคารอ จะทำให้เราหาจุดเข้าทำกำไรในช่วงนิวยอร์กเปิดได้นะคะ เมื่อวานนะเข้าเทรดมาตรงนี้เนาะก็ทุกคนก็น่าจะมองออกแล้วว่าโครงสร้างเนี่ยมันเป็นขาขึ้นเนาะแล้วก็ กราฟใน time frame H4 H1 มันยกฐานขึ้นเรื่อยๆนะเทรดก็ไม่ยากนะคะ US30 เมื่อวานก็ไม่ยากเช่นกันราคาก็เบรกขึ้นแบบให้เห็นเลยว่าฉันมีแรงซื้อนะอะไรเงี้ยแอดก็ buy ชุดนี้มาก็ทำกำไรไปประมาณ 8 นาทีแอดชอบเทรดในช่วงตลาดอเมริกาอย่างหนึ่งคือมันเร็วมากนะคะ ดัชนีเนี่ยมันเป็นอะไรที่สามารถทำให้เราปิดจอได้ไว ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยก็จะนั่งเฝ้าหน้าจอเป็นแบบ10 ชั่วโมง เพราะไม่รู้เวลาว่ากราฟมันวิ่งตอนไหน แต่พอเรารู้แล้วอ๋อเทคนิคเราได้แล้วทุกอย่างเราลงตัวหมดแล้วนะคะ เราก็มารอช่วงเวลาที่เหมาะสม เวลาที่ใช่ยังไงก็กำไรนะคะ แล้วก็อ่าน checklist รอแค่นั้นเอง อันนี้ก็เป็นการ buy ขึ้นมาเก็บไป2 RR 2 RR ก็พอนะคะ เพราะว่าแล้วก็ยังมีตัวอื่นที่จะให้เทรดอยู่นะคะ DE40 US30 ประมาณเนี้ย การที่เก็บ 5 6 RR เก็บหลาย RR ทำได้ไหม ได้ แต่บางที ถือขึ้นไปน่ะ ไอ้บวกเนี่ยก็ใช้สมองเยอะลบก็ใช้สมองเยอะเหมือนกัน บางทีเนี่ยพอเราถือบวกขึ้นไปใกล้ๆใกล้ๆสมองเราคิดตลอดเวลาว่ามันติดแนวต้านไหมมันจะย่อกลับมาที่เดิมไหมบาบาบาวิธีการให้วิธีการนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องเก็บเต็มเม็ดเต็มเหนียวนะก็แบ่งบิตก็ได้70 30 90 10 แบบนี้ก็ได้ เราจะได้รู้ว่าเราถือ run ไปถึง R 1ต่อ3ได้ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเอาตังค์เลยนะคะ เทรดเอาตังค์เลยก็เก็บดีกว่านะคะ มาดูน้อง NASDAQ ต่อว่าเขา จะทำอะไรในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะเทรดยังไงดีอ่ะดูตั้งแต่ time frame month เลย อิทธิพลของ time frame month ก็เป็นขาขึ้นนะคะ และ time frame week ก็เป็นขายกขึ้นแล้วเช่นกัน เวลาวิเคราะห์กราฟนะจำได้เลยว่าไอ้ NASDAQ กับไอ้ US30 นะก็จะมีความแบบว่า ถ้า US30 ใน time frame week นะ มันเป็นขาลงแบบชัดเจน ส่วน NASDAQ ใน time frame week ก็จะมีความคลุมเครือว่าก้ำกึ่งเหมือนน้องออกแนวแบบจะขึ้นหรือลงวะเนี่ย ย่อหรือเปล่า ไอ้ก็มองว่ายังเป็นขาย่ออยู่ เพราะว่าเขายังไม่ได้ทำ2สวิงที่ตีลงได้แบบชัดเจนมากๆ ถ้ามันสวิงถ้ามันมองชัดเจนก็จะมองแบบเป็นแนวนั้นเลยนะคะ แต่อันนี้ก็ออกแนวแบบคลุมเครือประมาณนี้ ทีนี้พอเราเห็นแล้วว่าใน time frame month มันเป็นขาขึ้นเนาะ แล้วเขาเกิดการแค่ย่อลงมาก็จะมารับราคาใน time frame month ก็เป็นไปได้ อันนี้ก็เกิดเป็นขาย่ออยู่เลยนะคะ แอดก็ยังบอกว่าเป็นขาย่อเหมือนเดิม ส่วนใน time frame day จะเห็นได้ว่าโอ้เริ่มยกฐานที่สวยมาก วันนี้เนี่ย ถ้าเกิดในช่วงตลาดอเมริกาเนี่ยใน time frame day เนาะ แนวนี้จะเป็นแนวรับนะ เพราะว่าเขาเบรกก่อนลูกพี่ US30 อีกตรงนี้นะ ถ้าเขาย่อกลับมาก็หาจังหวะเข้า buy จริงๆมันก็ break แล้วเบรกรอแล้วแหละ ลอนดอนก็ดึงขึ้น ถ้าลอนดอนดึงขึ้นก่อนเนี่ย เป็นอะไรที่แจ่มมากเลยนะคะ ลอนดอนเนี่ยเหมือนจะNASDAQ 100เนี่ยเหมือนหน้าตาเขาเหมือนกับ US30 แต่เหมือนเขาชนะก่อนแล้วนะ แสดงว่าน้อง US30 เนี่ยก็น่าจะตามไปอ่ะแผนวันนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเทรดในช่วงตลาดลอนดอน ราคาเนี่ยก็ถามว่ามาถึงแนวต้านไหม มาถึง แล้วภาพใหญ่เขาก็เริ่มยกฐานกันแล้วแหละ ถ้าแนวรับที่เอาไว้เทรดในช่วงตลาดลอนดอนเนาะ แนวนี้นะคะ จุดรองรับราคาที่ 18952.6 เดี๋ยวให้ราคาย่อๆลงมาสักหน่อยหน่อย เพราะเขาเกิดการ breakout แล้วเหลือจังหวะให้เขา retest ซะหน่อยนะคะ ชุดนี้ ตรงนี้ถ้าเขาไม่มาตรงนี้เดี๋ยวตลาดอเมริกาก็มาย่อตรงนี้ เพราะจำได้ว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นแนว false break แล้วราคาก็เกิดการผลักดันขึ้นไป 1 2 3 4 5 แท่ง เดี๋ยวเหลือจังหวะ retest ก็หาจังหวะเข้า buy ในส่วนของ NASDAQ 100 ก็มองว่าน่าเทรด buy ได้เปรียบนะ โครงสร้างราคามันสวยนะคะ ก็เทรดไปตามเทรนด์ เทรนด์คือเพื่อนเรา ถ้าเขาพาเราขึ้นเราก็ขึ้นตามเขา ถ้าเขาบอกว่าเป็นขาลงนะ พาเราลงเราก็ลงตามเขา ถ้าเขาบอกว่า sideway มองไม่ออกก็ไม่เป็นไร หยุดก่อนแค่นั้นเองนะคะ แต่ เราก็จะไม่ buy จนเพลินเกินไปอย่างที่บอกเนาะบางที buy จนเพลินเลยวิ่งไปถึงแนวต้านใหญ่ก็อาจจะต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดนะคะ เผื่อใจไว้สักหน่อยบางทีไปถึงแนวต้านแอบทุบซะงั้นเขาก็ทุบเก่งซะด้วยนะคะ ดัชนีมันทุบเก่งมากนึกอยากจะทุบก็ทุบเลยนะคะ แนวต้านก็ตรงนี้เลยจุดหมุนราคาที่ส่งมาทำ low ต่ำสุด ก็ตรงนี้ก็เป็นกรอบโซนสะสมที่กว่าจะเบรกขึ้นไปได้สุดท้ายเกิดการ break pullback break ทำ low ต่ำลงเนาะแล้วก็ราคาก็ไหลลงเป็นขาลง ทีนี้แนวต้านตรงนี้ก็ เฝ้าระวังแล้วกัน แต่ถ้าเกิดมีสัญญาณกลับตัวก็พิจารณา sell สวนลงมานะคะ แต่ต้องรอดูก่อนนะว่า ถ้า time frame H1 เกิดแท่งเทียนกลับตัวไหม M30 ให้แท่งเทียนกลับตัว price action มันกลับพร้อมกันมันจะดีมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าราคาอยู่ๆวิ่งไปหาแนวต้านก็จริงนะ ถ้ามันวิ่งเป็นแท่งเล็กแท่งน้อยไม่น่ากลัว แต่เมื่อไหร่อย่างที่บอกว่าวิ่งเป็นแท่งใหญ่ปื๊ดบางทีมันเอาชนะแนวต้านก่อนหน้าได้ตั้งหลายแนว ซึ่งเราจะไม่รู้เลยว่าไอ้ราคาที่มันวิ่งขึ้นไปใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย เราควรที่จะสวนทางเถื่อนลงมาไหม เป็นแอดไม่สวนแอดจะย่อ buy เพราะบางทีมันกลืนเอาชนะไปหมด เราไม่รู้เลยว่าตรงไหนเป็นแนวที่มันมีนัยสำคัญ เราก็ต้อง ง่ายๆเลย ย่อ buy เขาถึงบอกว่าเทรดตามเทรนถ้าแรงซื้อผลักดันก็เทรดตามเทรนบวกแรงซื้อผลักดันเราจะไม่สวนลงมา แล้วถ้าเกิดว่ามีแรงซื้อนิดๆหน่อยๆค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น แล้วก็มีแรงขายกระชากบ้างอันนี้อาจจะเล่นจังหวะราคาที่วิ่งขึ้นไปหาแนวต้านเนาะเกิดการ false break and retest แล้วก็ sell ลงมาเนี่ยก็เก็บกำไรคุ้มค่า เบรกใหญ่เมื่อไหร่เสร็จปุ๊บ ย่อ buy ทันที แล้วก็ต้อง buy ตามเทรนที่เป็นโครงสร้างขาขึ้น แต่ถ้าเกิดว่ามีเขียว peak ๆแปลกๆหรือว่าเทรนเป็นเทรนขาลงก็จะรีบไปไล่กราฟในภาพใหญ่ดูเลยว่าโครงสร้างภาพใหญ่ตอนนี้เขาทำอะไรวะเขาหลอกเราหรือเปล่า ต้องดูก่อนบางทีมันเป็นเขียว peak ที่เขียวหลอกเฉยๆอ่ะ หลอกให้เราซื้อแล้วมันก็ผลักดันราคาลงใหม่นะคะอ่ะ NASDAQ 100 เดี๋ยวจะสรุปราคาให้นะคะ แผนวันนี้ แนวที่ตีไว้แนวต้านอ่ะมีโอกาสวิ่งขึ้นไปถึง ส่วนแนวรับวันนี้ถ้าตีจากมุมนี้มานี่ก็ไกลเหมือนกันนะคะ 4,000 กว่าจุด ลอนดอนนี่น่าจะดึงกลับไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีแรงเหมือนตลาดอเมริกา <laughs> ตลาดอเมริกานี่แบบเปิดมาถึงนี่ปุ๊บพับปุ๊บพับ แนวรับสำหรับตลาดลอนดอนละกัน จุดนี้จะเป็นจุดที่เอาไว้หาจังหวะ buy แต่จริงๆราคามันก็ตอนนี้ 10:48 นาทีเนาะอย่าลืมเช็คตารางข่าวด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าถ้ามีข่าวออกมาในแนวที่พูดไว้เนี่ยให้ลบออกทันทีแล้วก็ตีแนวใหม่นะคะ เพราะว่าบางทีแท่งเทียนของข่าวที่มันผลักดันราคามันก็จิ้มไปทุกที่เลยนะคะ ก็รอให้หลังจบข่าวออกก่อนก็ค่อยตีแนวใหม่ ส่วนแนวตรงนี้เดี๋ยวลบออกดีกว่า เพราะว่ามันถ้าลด calibrate แนวลงมาเรื่อยๆ ก็จะเห็นมิติโครงสร้างราคาแล้วก็เห็นแนวรับสำคัญเนาะอ่ะแนวตลาดลอนดอนก็ 19194.0 แต่เมื่อไหร่ที่แอดนั่งวิเคราะห์กราฟเสร็จปุ๊บปรากฏว่าอยู่ในช่วงตลาดอเมริกา ไอแนวที่แอดมองว่าเดี๋ยวหาจุดเข้า buy นะ ก็ต้องเป็นแนวที่ลงมาจากตรงนี้แหละที่ตีประมาณเวิร์งชุดนี้ไม่ต่างกันมากไม่ต่างกันมาก เพราะว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดอีกแล้วให้เขาวิ่งสะบัดเนาะช่วงตลาดอเมริกาน้องก็สะบัดแบบแรงมากๆเลยนะคะสะบัดแท่งเดียววิ่งไปประมาณสักพันกว่าจุดอย่างเงี้ยก็มีอ่ะสองแนวตรงนี้แล้วกัน เผื่อไว้ เผื่อว่าน้องเปลี่ยนใจย่อลึกๆดีกว่า บางทีขึ้นไปแล้วอ้อยเหนื่อยเก็บของถูกดีกว่าแล้วก็อาจจะเบรกนะคะ แนวที่จะรอ buy ก็ตรงนี้ตลาดลอนดอนเดี๋ยวเล่นชุดนี้เลย 19194.0 ส่วนตลาดอเมริกาถ้าน้องมาไม่ถึงโครงสร้างเปลี่ยน price action เปลี่ยนเดี๋ยวเราค่อยตีแนวใหม่ แต่พูดถึงว่าแนวที่แอดให้ไว้เนี่ยโครงสร้างราคามันวิ่งแค่ตรงนี้ชุดนี้จำได้เมื่อวานที่เขาแบบว่าวิ่งเล่นอยู่กว่าเขาจะผลักดันราคาขึ้นเขาก็จะย่อกลับลงมา เดี๋ยวเราหาจุดเข้า buy ส่วนแผน sell ก็ตรงนี้เลยนะคะ และอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง HK ฮ่องกง 50 เนาะฮ่องกง 50 เนี่ยใครที่เป็นสายตื่นเช้านะตื่นเช้า เพราะว่าแอดก็ยัง forward test เขาอยู่เนาะ back test ไปแล้วก็ต้อง forward ก่อน เพราะว่าถ้าไม่ forward test เราจะไม่รู้จังหวะเขาว่าเขาวิ่งลักษณะยังไง มีการกระตุกกลับต่อรองราคาได้ไหมอะไรประมาณนี้ก็ต้องดูเขาสักเดือนก่อนอาจจะเอาไว้มาเทรดในช่วงเช้า ตอนนี้ก็ได้โบกที่ spread ที่มันแคบแล้วนะคะ HK 50 เนี่ยก็จะวิ่งแต่ใครเป็นสายตื่นเช้าเนาะตั้งแต่ 8 โมงเป็นต้นไปถึงประมาณสักช่วง บ่ายกำลังดีนี่แหละ 8 9 10 ประมาณนี้กำลังดีเดี๋ยวมันก็จะปิดตลาดคล้ายๆของ SET Index ของประเทศไทยเลย ชุดนี้ก็ตีตาม checklist เลย ตีตามโครงสร้างราคา แล้วก็มีการทำ forward test เนาะตั้ง stop loss ก็ใต้ swing break and retest ก็หาจังหวะเข้า buy แนวข้างบนที่ตีไว้ก็คือเป็นแนวต้านสำคัญก็ลองดูว่าราคาเบรกไหมอ่านจุดเข้าได้ก็ต้องอ่านจุดออกได้ นี่ก็เป็นการทำ forward test ถ้าทำ forward test เนี่ยยังไม่แพ้เลยก็ทุกวันตื่นขึ้นมา แล้วก็มาดูว่าโครงสร้างราคาเข้าเงื่อนไข checklist 1 2 3 4ไหมถ้าเข้าก็พิจารณาเล่น จับจังหวะการกระชากเขาได้ก็จะรู้ว่าอ๋อตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะเอามาเล่นในช่วงเช้า เดี๋ยวถ้าเกิดว่าแอดตื่นมาช่วงเช้า แล้วปรากฏว่าเทรด HK 50 แล้วก็มาถึงช่วงวิเคราะห์กราฟก็จะมาแชร์มุมมอง HK 50 ให้ทุกคนเทรดด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเรามองในโครงสร้างหรือเทรนเดียวกัน การที่เรามี checklist หรือมี checklist ที่แตกต่างกัน ถ้ามองชุดโครงสร้างหรือแนวรับเดียวกัน ทุกคนก็สามารถที่จะหา จุดเข้าทำกำไรจาก HK 50 ได้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้แผนเทรดแล้วก็มุมมองการหาจุดเข้าก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีก็วันจันทร์นะคะ วันจันทร์วันนี้ก็วันศุกร์แล้วเนาะส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามแม่ใน เพจนี้นะคะ หรือผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็สามารถไปติดตามแม่เพิ่มเติมใน Facebook ได้เลยเดี๋ยวแอดมีคอนเทนต์มีอะไรดีๆ ก็จะมาแชร์กันอยู่ใน Facebook เพจนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ